ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผม ออกกันยามมื้อเช้าพี่น้อง ชมสวนนะครับ ผักที่ พี่สาวเพิ่นปลูกเนาะพี่น้องนะครับ อยู่โคกหนองนานะครับผม อยู่โคกหนองนานะครับ หาเก็บผักนึ่งใส่ปลาก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องนะครับ สวนปลูกเบิดนะครับของพี่สาวเพิ่นปลูกนะครับ ปลูกถั่วปลูกแตงแน่นะครับ มาพี่น้องเก็บผักนำกันครับ นึ่งปลานึ่งปลานะครับ เด็ดเอาพี่น้อง โอ้ย ผักเสี้ยนไหมพี่น้อง ผักเสี้ยนต้นน้อยๆนะครับ กำลังแตกแซวเลย กำลังสวยๆผักหมนะครับผักหมใหญ่ได้พี่น้องบ่แม่นผักหมน้อยนะครับ มาพี่น้องเก็บผัก นึ่งปลากันครับ มีเบิดเลยพี่น้อง เลี้ยงกงเลี้ยงไก่นะพี่น้องเนาะนี่ ผักกำลังงามพี่น้อง เลือกเอาต้นใหญ่ๆมัน ปลอดสารพี่น้องผักปลอดสารพิษนะครับ เออ ย้อนในต้นใหญ่ๆมันแหละ ผักชีแตกแซวเลยเนาะ อ่าย้อนเอาต้นใหญ่ๆมันพี่น้อง หนาโพด โอ้ยเสียงไก่พี่น้องบรรยากาศนะครับ นี่เบิดเลยพี่น้องนี่ก็ว่าน ผักขมแตกแซวเลยพี่น้อง ถั่วนะครับ นี่เพิ่นปลูกกันนี่พี่น้อง ผักกาด ใส่ร่องเนี่ยครับ มีหอมมี อุ้ย ผักชีผักชี กำลังงามพี่น้องผักตั้งสายนะครับ มีกล้วยนะครับผม มีพื้นที่ปลูกก็ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องนะครับ ทำเกษตรปลูกกินเองนะพี่น้องปลอดสารดี นี่ฟังนี่พี่น้องอุ้ยผักปลังนะครับผักปลัง ยอดเปลือเธอเลยนะ กำลังงามนะครับ ฟังนี่กะ <coughs> แปลงผักมันเก่า นี่พี่น้อง ปลูกไว้ปลูกกินเองพี่น้องนะครับ รอบบ้านก็มีต้นกงต้นกล้วยต้นไผ่ อืม มันเบอรี่นะครับนี่ กำลังสุกเลยพี่น้อง บรรยากาศนี่ครับพี่น้อง บ้านสวนทุ่งทุ่งนานะครับเนาะนะครับ บ้านสวน พี่สาวมันก็ปลูก อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องหาเก็บผักก่อนนะครับ เก็บผักก่อนเด้อนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผม